อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา เป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน ยามเหนื่อยล้าหรือควันอ่อน ก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายถ้าโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็คงเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนนะขอวอนช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอนอนหลับอยู่ข้างกัน ช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอ จับมือ
ได้กล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ตลอดระยะเวลาสองเดือนมาเนี่ยให้กำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามโดยเฉพาะพี่น้องสื่อ ได้ติดตามรายงานข่าวเนี่ยเป็นกำลังใจอย่างตลอดมาด้วย